สวัสดีครับอยู่กันที่ร้านข้ามขอบนะครับ อุปกรณ์ตกกุ้งนะครับ ไม่ใช่ตกปลาครับ ที่เห็นอยู่นะตอนนี้ก็คือรอกอาบูกาเซียรุ่น
ลอกต่อกุ้งใช่ไหม
เอารอกตกกุ้งบ้า
<laughs> รุ่น Vengeance ครับ
<laughs> Vengeance นะครับ Vengeance
รุ่นใหม่เลยครับปีนี้เลยครับ2022ครับ
รุ่นใหม่เลยครับ 2022 หน้าตาเหมือนอาบูตัวอะไรโปรแม็กอะไรไหมไม่เหมือนใช่ไหม
ไม่ เหมือนครับอันนี้ตัวใหม่เลย
ตัวนี้รอกราคาประหยัดนะ บอกไปก่อนเท่าไหร่นะ
ครับ 1,700ครับ
1,700 บาทนะฮะรอกราคาประหยัด
ใบประกันครับ
คู่ ใบประกันของเพียวใช่ไหม
ของ Tackle Master นะครับ
อ๋อของ Tackle Master นะครับ
อันนี้เป็นบริษัทนำเข้าเมืองไทย
เป็นบริษัทนำเข้าเมืองไทยนะฮะ Abu Garcia Vengeance
เดี๋ยวเป็นที่
โอ้โหรูปร่างหน้าตาบอกเลย มันก็คล้ายๆกันนะอาบูอ่ะ
คล้ายๆกัน body มันคล้ายๆกันหมดแต่ว่าเครื่องในทั้งอะไรไม่เหมือนกันอ่ะ
แต่ว่าเครื่องในอะไรก็น่าจะคล้ายๆกันนะ
ไม่เหมือนกันถึงไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
แต่ body กับเคียง
มีทั้งหมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวาใช่ไหมคุณไม้
ครับมันซ้ายมันขวาครับ
หมุนซ้ายหมุนขวา และรอบที่ให้มานะตอนนี้ก็คือรอบอะไร
6.5
รอบ 6.5 นะฮะ
มีรอบเดียวครับ
มีรอบเดียวที่เห็นอยู่คือหมุนขวานะครับ
แต่มันขวา
เห็นอยู่คือหมุนขวา เดี๋ยวเรามาดูสเปคข้างกล่องกันให้คุณไม้เขาแกะ สเปคข้างกล่องตอนนี้ก็ ที่เห็นอยู่ เดี๋ยวนะครับสักครู่นะฮะ เอาครับมาอยู่กันต่อนะครับ แดนนี่มองไม่เห็นต้องหาแว่นใส่นะฮะ <laughs> ลืมใส่แว่น ดูนะครับ ตอนนี้ลูกปืนอยู่ที่
5
5 ตลับ
แต่4
รอบ 6 นะครับ รอบ 6.5 นะ หมุนเก็บสายหมุน1รอบเก็บสายได้ 70 เซน แรงเบรกอยู่ที่ 7 จุด
นะ 6.8 กิโล
ไม่ใช่ 6 จะอัพให้เขาไง
อะไรใจขนาดใจเว้นยังอ่านไม่ออกอ่ะ
จะอัพให้เขา <laughs> ไม่เอานะเดี๋ยวมี FC มาคอมเมนต์ด่าแล้วนะ โดนด่านะ พูดไม่รู้เรื่อง งงไปงงมา ผมไม่เข้าใจ มาต่อ แรงเบรกอยู่ที่ 6.8 กิโล น้ำหนักรอกอยู่ที่ 215 กรัม กับรอกอาบูกาเซีย
Vengeance
Vengeance พูดยากหน่อยนะ
ไม่ใหญ่ครับ
เอาไม้อะพูดไม่ยากผมมาพูดยาก Vengeance นะครับ มีทั้งหมุนซ้ายหมุนขวา
ใช่เลยครับ
เป็น ประกันของบริษัท Tackle Master นะครับ
ประกันต้องดีครับ
นะมาดูรูปร่างหน้าตากัน รูปลักษณ์ภายนอกหนอบเป็นอะไรครับคุณไม้
นอกเป็นนอกยางครับยางแข็งครับ
หนอบยางแข็งนะครับตัวนี้น่าจะเปลี่ยนได้นะตัวนี้นะ
ยางแข็ง ไม่ มั่นใจครับ
ไม่มั่นใจนะฮะ
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
แล้วก็มาดูแขนรอกนะครับ แขนรอกเป็นอะไร วัสดุ
แค่อะไรอยู่เนาะ
อลูนะ น็อตอลู สตาร์แดกก็
เป็น
เย็นด้วยเย็นเย็น
กราไฟต์
เย็นไหม
น่าจะเป็นกราไฟต์
น่าจะเป็นกาไฟนะฮะ
เล็กมันจะหนัก
เหล็กมันจะหนักนะครับ วัสดุเป็น ABS นะ
ประมาณนั้นครับ
กาไฟ กาไฟกาไฟ
พลาสติกกราไฟต์และพลาสติก ABS เนี่ย
ตามนี้ ขอดูตัวเกียร์สายด้านล่างนี้เป็นอะไร โลหะนะฮะ โลหะนะฮะ ตัวนี้ก็ระบุมา ตามนี้ สปูลนี่ถือว่าใหญ่ไหม ก็คือมาตรฐานทั่วไปใช่ไหม
ลึกอยู่ กับพี่อีสานประมาณ100 เมตร
PE 3ประมาณ 100 เมตร ก็มาตรฐานเลยนะไม้
มาตรฐานครับ
ลูกปืน 5 ตลับนะครับ คอนสปูลเป็นไง
แต่ถือว่าเยอะอยู่
คอนสปูลไม่มีเสียงนะครับ ปรับหน่วงข้างเป็นไงครับ
น้องใครน่าจะมีเสียง น่าจะมีเสียงอยู่
คุณไม้เปิดให้ดูครับ
คือ
Vengeance นะครับ Vengeance อันนี้คือบริษัทส่งมาให้เรานะฮะ แล้วก็เอาให้ดูตามนี้เลย เลื่อนไปก่อน เลื่อนกลับไปก่อนครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ คอน spool เขาเรียกว่าอะไร คอน spool นะ มีลูกปืนให้
ใช่ครับ
นะฮะการตีกลับ
ลูกปืนวันไวครับ
วันเวนะฮะ ระบบเครื่องในเป็นแบบนี้นะครับ
ไม่เล็กครับ
นี่แม่เหล็ก 9 เมตรเลยนะ
ครับ9 เมตรครับ
9 เมตรนะฮะ ลูกปืนสแตนเลสนะครับ ตรงแกน spool ก็จะมีลูกปืนมาให้ด้วย
เดี๋ยว อันนี้เป็นครับเป็นของเขาครับ
ผ้าเบรกปะเกน ผ้าเบรกเป็นของเขาเลยนะครับ
วีเรื่องอะไรสักอย่าง
ผ้าเบรกนี่นะครับ นี่ pinion
เฟืองทั้งสองเป็นทองเหลืองครับ
เฟือง ขับแล้วก็เฟืองขับแล้วก็เฟืองใหญ่แกน
แกนสปู
spool ก็ เป็นทองเหลืองนะฮะ
ทองเหลือง
Vengeance นะครับ ตามนี้นะสวย วัสดุสวยรูปร่างหน้าตาสวย
ตัวสดีครับ 700
1,700 บาทนะครับ ค่าส่ง 80 บาทนะครับ กับ AbuGarcia Vengeance เราเปิดฝาให้ดู ขอดูอีกรอบหนึ่ง
ได้ครับ
ดีนะวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนนะ นี่ครับ ลูกปืน NMB
ครับ
นะครับ ตามนี้นะฮะ ดึง spool ออกมาซิ นี่เลย ตามนี้ น้ำหนักเป็นไงบ้าง
ยังไม่หนักนะครับ
ไม่หนักไม่หนักเบา
ปกติครับ
ปกติอยู่ เฟืองขับด้านในทองเหลืองนะฮะ ส่วนมากตอนหลังนี้เป็นทองเหลืองกันหมดแล้วนะไม้นะ
ใช่แล้ว
ถ้ารุ่นเก่าๆนี่จะเป็นโลหะอยู่เลย 1,700 บาท ไม่มีคลิกเสียงนะตัวนี้นะ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มี โอเค ตามนี้ค่าจะส่ง 80 นะครับ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบ คลิปนี้ไม่มีอะไรเยอะ ถ้าจะสอบถามก็เดี๋ยวสอบถามตามที่ผมทิ้งไว้มุมนี้นะครับ โอเค มีอะไรจะบอกอีกไหม
เรื่อง
ลื่นคุณไม้บอกว่าลื่น เราต้องเอาสกอตเทปแปะไหม
มาแล้ว
หยุดยัง
ยัง
ยังด้วย หยุดแล้ว
ใช่แล้วกำลัง เดินเดิน
โอเคไปกันก่อน ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามครับ ต่อไปจะเป็นอะไร
ยังไม่แน่ใจครับ
เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ คลิปหน้าจะเป็นรอกอะไรนะครับ ไปแล้วครับ